สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีแม่ชีนะฮะวันนี้เรา
จ้า จ้า
มาบันทึกนะฮะเรื่องราวแล้วก็เล่ากันฟังในส่วนของการ ภาวนาจิตคือการตั้งสติตั้งใจ ในการ รู้สติของตัวเองเราจะทำยังไงให้เรามีสติมากที่สุดเชิญครับอาจารย์แม่สวัสดีครับ
ค่ะ ก็แม่ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ
ครับ
ที่ฟัง ในรายการของคุณโจ้ ทุกคน ต้องยึดมั่นถือมั่นในสติตัวเองและเวลาเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เราต้องมีสติให้มากที่สุด แล้วเวลาเกิด สถานการณ์ที่มันรุนแรงหรือว่า เกิดอัคคีภัยใดๆทั้งสิ้น
ครับ
เราอย่าตกใจ
อืม
เราต้องมีสติของเรา
ครับ
ว่าเรามีสติของเราเราไม่ตกใจเราไม่ตื่นเต้น
อืม
ถ้ามีสติ ทุกคนจะต้องคิดออกหมดว่า เราจะต้องแก้สถานการณ์นั้นๆได้อย่างไร
คือสรุปง่ายๆคือมีสติแล้วจะเกิดปัญญานะ
ใช่ค่ะคุณโจ้ประมาณนั้นค่ะ
ครับ อืม ครับทีนี้วกกลับมานะฮะในส่วนของ
ค่ะ
แม่ชีได้เล่าบอกคุณตุ๊กกี้ว่า ในขณะที่นั่งภาวนาหรือว่านั่งทำสมาธิอยู่นั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวเลขแม่เล่าสู่กันฟังหน่อยฮะ
อันนี้คือเล่าสู่คุณโจ้ฟังนะคะ
ครับ
คือมันจะเกิดเหตุการณ์ คือไม่บ่อยมากค่ะ
ครับ
ก็ บางครั้งแม่เจริญสติ แม่ก็นั่ง กรรมฐานเลยนะคะ
ครับ
นั่งกรรมฐานเลยแม่คือตั้งสติเจริญสติว่า วันนี้แม่จะต้องนั่งกรรมฐานให้ได้3 ชั่วโมง
ครับแม่
แม่ก็นั่ง ตั้งแต่4 ทุ่มขึ้นไป การนั่งกรรมฐานยิ่งนั่งดึกยิ่งได้สตินะคุณโจ้
ครับ
แล้วก็เรานั่งแล้วก็เราก็เจริญสติของเราอยู่ข้างใน
ครับ
นึกถึงคุณครูบาอาจารย์นึกถึงคุณพ่อคุณแม่
อืม
ท่าน
ครับ
เสียไปแล้ว แล้วก็นึกถึง ทุกสิ่งทุกอย่างหมายถึงคุณปู่ย่าตายายหรือว่าที่เรา กำเนิดเกิดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเรา นึกได้หมดละคุณโจ้
ครับ
เสร็จแล้วพอเรานึกแบบนี้เสร็จ เราก็ มาคิดว่าตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังทำความดี ข้าพเจ้า บอกให้บิดามารดาของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วที่ให้กำเนิดข้าพเจ้าครบ32ประการ ข้าพเจ้าทำความดีนี้ขอยกให้คุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าท่านจะจากไปแล้ว อยู่ชาติใดภพใด ก็ขอให้มารับอานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าของบุตรสาวคนนี้ของเลือดเนื้อของคุณพ่อคุณแม่คนนี้
ครับ
ที่กำลังทำความดีนี้ ให้ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ของข้าพเจ้า
ครับ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ข้าพเจ้า ได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้
อืม
แล้วในที่สุด ก็นึกไปเรื่อยๆ
ครับ
เสร็จเรียบร้อย ก็เห็นตัวเลขลอยมาน่ะคุณโจ้
เห็นตัวเลขลอยมาเลยฮะลอยมายังไงแม่
ใช่ ลอยมาแต่เหตุการณ์แบบนี้เกิดไม่บ่อยแต่เวลาถ้าเกิดขึ้น ก็มักแม่ก็ไม่ได้ ซื้อหวยนะคุณโจ้
ครับแม่ไม่ซื้อหวยครับครับ
จ้ะ
ครับ
แม่จะไม่ซื้อ
ครับ
แล้ว แม่ก็บอกว่าทำไมตัวเลขลอยมามันคืออะไรแล้วเสร็จเรียบร้อยก็ถึงวันที่ รัฐบาลเขาออกรางวัลอะไรเงี้ยแม่ก็ คอยฟังอยู่เปิดดูใน
ครับ
YouTube นี่แหละเอ้าหวยมันออกมาตัวที่เรามองเห็นจริงๆเหรอเนี่ย
ครับ มองเห็นตัวเลขแล้วออกจริงใช่ไหมฮะ
ตัวใช่จ้ะ
ครับแล้วเป็นแบบนี้บ่อยไหมคุณแม่
ออกจริงๆเลยค่ะโจ้ จ้ะตอนนี้ แม่นั่งเจริญสติ คืน เมื่อคืนวันพระที่ผ่านมานี้แหละคุณโจ้
อ๋อครับแม่
ก็แม่บอกว่าวันนี้จะนั่งให้3 ชั่วโมง ก็คือ สวดมนต์เสร็จ แม่ก็ตั้งมั่นเจริญสติตัวเองว่าวันนี้จะนั่ง3 ชั่วโมง
ครับ
คือชั่วโมงแรกให้กับตัวเองก่อน
อืม
ให้มีร่างกายแข็งแรง
อืม
ให้มีปัญญาให้มีสติ แล้วก็ชั่วโมงที่2ก็ให้ พระผู้ที่ให้กำเนิดเราให้บิดามารดา
ครับ
และชั่วโมงที่3ก็ให้คุณครูบาอาจารย์ ที่เราไปร่ำเรียนมาหรือว่าได้รับความรู้จากท่านอะไรประมาณนี้แหละคุณโจ้
ครับ ครับแม่
แล้วก็ได้3 ชั่วโมง
ครับ
แต่ชั่วโมงที่3แม่ก็นึกไปอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยก็เห็นตัวเลขลอยมากับคุณโจ้อันนี้จะใช่หรือไม่ใช่ก็พิจารณาคุณโจ้จะเล่าคุณโจ้ฟัง
ครับ
ก็เห็นตัวเลขลอยมา ตัวเลขลอยมาก่อนเป็นเลข0นะคุณโจ้
ลอยมาคือเลขศูนย์ใช่ไหมแม่
ใช่
ครับ
ลอยมาเป็นเลข0 แล้วตอนนี้ก็มาหยุดอยู่
อืม
แม่ก็บอก ทำไมเป็นเลขศูนย์คะที่ข้าพเจ้าทำนี่ อันนี้แม่ มองเห็นแล้วแม่ก็นึกอยู่ในข้างในของตัวเองนะ
ครับ
ว่าที่ข้าพเจ้า ทำไปเนี่ยนึกถึงคุณครูบาอาจารย์บิดามารดา หรือว่าให้ตัวเองเนี่ย คือได้แค่ศูนย์เหรออะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ได้แค่ศูนย์เหรออืม
คือ ใช่ แม่คือแม่คิดของแม่เวลานั้นเวลาเห็นเลขศูนย์มา
ครับ
อันนี้ แล้วแม่ก็บอกศูนย์ก็ศูนย์ไม่เป็นไรพยายามต่อไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยก็ อีกเลขสองลอยมาอีกตามหลังมาคุณโจ้
เลขสองลอยมาเหรอฮะ
ใช่เลขสองลอยตามหลังมาเลย
อืมงั้นก็
ลอยตามหลังมาแล้วก็มาหยุดอยู่ข้างๆเลขศูนย์
อยู่ข้างๆเลขศูนย์อยู่ใกล้กัน
ใช่อยู่ใกล้กัน
อ๋ออยู่ใกล้กันเลย
แม่เลยบอกว่า แต่นี้แม่ตอนนี้พอแม่มองเห็นแม่ก็นึกอีกว่าโอ้ อันนี้ อ๋อ พอแม่ชีคิดว่าแม่ชีได้แค่ศูนย์อ๋อตอนนี้ก็เลยให้เลขสองตามมา
ครับ
อะไรแม่ก็คิดไปอย่างนี้เนาะ
ครับแม่
แม่ก็บอก รวมกันเลขศูนย์กับเลขสองนี่แสดงว่า เรา เดินไปถึง20แล้วนี่
อืม
อะไรนี่เนาะแม่ก็คิดไปแค่นี้เอง
ครับแม่
แล้วเสร็จแล้ว แม่ก็บอก ขอบคุณนะที่ให้ ตั้ง20
ครับ
ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์สูงแล้วล่ะอะไรประมาณนี้เนาะแม่ก็คิดไป ในความที่ว่าที่แม่นั่งและแม่เห็นนั่นเนาะ
ครับแม่
เสร็จเรียบร้อยก็ เลขศูนย์กับเลขสองน่ะ ม้วนเข้าหากันหมุนเป็นวง
อ้าวม้วนเข้าหากันอืม
หมุนเป็นวงกลมคุณโจ้
เหรออืม
หมุนเป็นวงกลมเสร็จเรียบร้อยก็ ร่วงลงไปข้างล่างเลย
อ้าวตกข้างล่างดังตุ๊บ
ใช่ แล้ว แม่ก็สะดุ้งตื่น
อื
ขึ้นมาโอ้แม่ก็
ม
เปิด โทรศัพท์ดูว่า มันกี่โมงแล้วนั่งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแล้วเสร็จเรียบร้อยมันครบหรือยังเนี่ยถึงได้ตื่นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เปิด
ครับ
โทรศัพท์ดูโอ้ครบพอดี
สาม
3 ชั่วโมงได้ครบแล้วเหรอเนี่ย
นาที 3 ชั่วโมงอืม
พอดีก็เลย มันเหมือนจะลืมไปแล้วนะคุณโจ้มันเหมือนฝันแต่มันไม่ได้ฝันน่ะ
ไม่ได้ฝันมันอาจจะ อะไรสักอย่างเนาะ
ไม่ได้ฝันเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้นอน
ไม่ได้ฝันอยู่ในขณะภาวนาครับ
นั่งอยู่ นั่งภาวนาอยู่
ครับ
อันนี้ก็เลยบอกว่า อันนี้ แม่ก็เลยมาคิดพิจารณาว่า
ครับ
อ๋อ หรือว่าท่านจะมาให้โชค
หรือว่าท่านจะมาให้โชค
หรือว่า หรือว่าท่านจะมาให้โชคหรือว่า แล้วแม่ชีจะไปบอกใครอ่ะ
ครับ
ก็เลยพูดอย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็นึกอยู่คนเดียวว่าแม่ชีจะไปบอกใคร เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็อยู่ๆไปบอกคนนู้นคนนี้เขาคงไม่เชื่อ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็แม่ก็เลยโทร ไปหาคุณน่ะแต่คุณตุ๊กกี้รับ
ครับ
แม่ก็เลยบอกก็เลยถามว่ายังมีปฏิบัติธรรมอยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ
ครับแม่
สู้รบกันตอนนี้คุณตุ๊กกี้ก็บอกว่าให้เลื่อนไปก่อนและอีก
ครับ
ถ้าเกิดว่ามียังไงเราก็จะแจ้งให้คุณแม่ทราบ
ก็ได้แต่ ภาวนาครับให้ วิกฤตเรื่องของสงครามมันจบเราจะได้ถือศีลปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชาถวายให้ปู่ตากครับแม่ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะคุณโจ้แล้วก็แม่ก็ชวนลูกศิษย์ลูกหาก็เห็นว่าจะไป ด้วยหลายคนเหมือนกันนะแม่ก็ถึงว่า ถามคุณโจ้ให้มั่นใจซะก่อนตอนนี้เลื่อนไปก็ไม่เป็นไรแม่ก็แจ้ง
เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ชายแดนก่อนครับแม่ครับ
ให้เขาทราบแล้ว
ผมก็
ได้ ค่ะคุณโจ้
แต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมก็บอกว่าเราจะชนะศึกชนะสงครามเราก็
แล้วแม่ก็
น่าจะชนะได้แผ่นดินคืนด้วยแหละนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกมาแล้วเดี๋ยวรอดูว่า
ได้
คำทำนายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะถูกต้องไหมเนาะโดยเฉพาะหลวงปู่ศิลาท่านทำนายให้แล้วฮะ
ได้ค่ะคุณโจ้เพราะว่าแม่ก็นั่งภาวนาขอให้ ทหารของเราอ่ะมีชัยชนะแล้วก็ขอให้ปลอดภัยด้วยแล้วก็ขอให้คนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคนแม่ก็นั่งภาวนาให้นะคะลูกโจ้
ครับ ครับสาธุครับแม่ครับ
แม่ก็ภาวนาให้แม่ก็ภาวนาว่าให้ FC ทุกคน ที่อยู่สายบุญคุณโจ้ ให้มีความสุข หรือว่าทั้งคุณโจ้แล้วก็คุณตุ๊กกี้ทั้งครอบครัวของคุณโจ้ให้มีความสุข
ครับ
ให้ ได้ เป็นสะพานบุญให้ผู้คนได้ร่วมทำบุญอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับแม่ครับ
อะไรประมาณนี้อะค่ะคุณโจ้
ครับครับโมทนาสาธุครับ
ค่ะ
วันนี้ตัวเลขคุณแม่ แม่ชีนั่งภาวนาเอามาฝากให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไอ้ส่วนจะออกจริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ก็ เลย จ้ะแม่ก็เลยบอกคุณตุ๊กกี้ไปว่าคุณตุ๊กกี้ คือว่าแม่อยากจะฝากตัวเลขสักตัวหนึ่ง
ครับ
คือว่าแม่นั่งเห็นก็เลยบอกคุณตุ๊กกี้ไปว่าแม่นั่งเห็น20นะคุณตุ๊กกี้ลองพิจารณาดูนะแม่ก็เลยบอกไปแบบนี้นะคุณโจ้
ครับนั่งเห็น 20 ครับคุณแม่ครับ
ก็เลย ลองพิจารณาดูนะอย่าเพิ่งไปบอก FC อ่ะแม่ก็ยังไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันม้วนไง
ครับยังไม่มั่นใจครับแม่ครับ
หมุน มาพอถึงมันม้วนม้วนม้วนกันแล้วมันก็หล่นลงตุ๊บ
อืม
หล่นลงไปข้างล่างเลยอ่ะแม่ก็สะดุ้งตื่นพอดีเลย
ครับ อืม
มันเป็นอย่างนั้นแต่เหตุการณ์แบบนี้เกิดไม่บ่อยนะคุณโจ้
ครับแม่ครับ
อย่างน้อยก็ หาลอตเตอรี่ทิ้งๆเอาไว้เผื่อจะได้รางวัลเนาะคุณโจ้เนาะ
ครับสาธุครับแม่ครับค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณ อาจารย์แม่ชีมากๆนะครับที่เข้าสายโฟนอินกับเราทั้งแบบสดๆทั้งแบบอัดคลิปไว้นะขอบคุณคุณแม่ครับบุญรักษาพระรัตนตรัยคุ้มครองครับแม่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณโจ้แม่ก็ขออวยพรนะนี่ใกล้จะปีใหม่เปลี่ยนพศแล้วเนาะ
ครับ ครับ
แม่ก็ขออวยพรให้ ครอบครัวของคุณโจ้คุณตุ๊กกี้ตลอดทั้งลูกหลานและบริวารของคุณด้วยขอให้มีความสุขความเจริญ และทั้งFC ของคุณโจ้ด้วยสายบุญทุกๆท่านทุกๆครอบครัว ขอให้ มีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ทุกคนมีสติตั้งมั่นของตัวเอง พยายามดึงสติของตัวเอง มาอยู่ ในความรู้สึกความนึกคิดหรือว่าลมหายใจของตัวเอง แล้วทุกคน จะนึกออกแล้วสติปัญญามันจะมาอัตโนมัติก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ปีใหม่เปลี่ยนพศนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีจงมีความสุข ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุข ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินมีทองถูกหวยโดยเฉพาะคุณโจ้ครอบครัวคุณโจ้ให้ถูกรางวัล ให้มีความสุข ตลอดทั้งลูกหลานและบริวารคุณโจ้ด้วยนะสาธุอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ ครับแม่ครับขอบคุณมากครับแม่ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวยังไง
จ้า
อะไรผมส่งข่าวนะแม่นะ ครับ
ได้จ้า
ครับสวัสดีครับโอเคนะครับวันนี้ตัวเลข
สาธุ
ที่คุณแม่ชีนะชื่อว่าคุณแม่ชีมาริวันนะเป็นลูกครึ่ง ไทยญี่ปุ่นนะ ท่านก็ระหว่างนั่งสมาธิหรือนั่งภาวนาถ้าเห็น เลข0มาเลข2ลอยมานะก็20นะฮะ2002นะไม่ใช่เลขคำนวณนะฮะเป็นเลขที่นิมิตเห็นนะในระหว่างการตั้งสติถือศีลภาวนานะครับ แล้วมีอีกข่าวคราวมีอีกเรื่องหนึ่งมันเป็นความฝันของคุณพี่พรนะฮะ ฝันเมื่อคืนที่ผ่านมา ฝันเห็นช้าง3เชือก นะฮะเป็นช้างเผือก2เชือก เป็นช้างธรรมดา1เชือก นะ ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยตี เป็นตัวเลขด้วยนะครับ เลขฝันเห็นช้าง ฝันแบบนี้พี่พรนครพนมบอกว่ามักจะมีโชคใหญ่ นะฮะอ่ะก็จดไว้หน่อยนะครับพี่พรเขาตีเป็นตัวเลขของเขาเองเนี่ยคือ192นะเขาตีเป็นตัวเลขนะ192ก็ขอให้ทุกท่าน ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเลข192จะ ทำให้ทุกคนมีความสุขทำให้ทุกคนโชคดี แล้วก็เป็นทุนสนับสนุนทหารไทย แล้วก็ศูนย์อพยพ นะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปในยามวิกฤตในยามเดือดร้อนลำบากกันแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อสายไปพูดไปคุยกับพี่พร ซึ่งในขณะนี้พี่พร นครพนมเขากำลังระดม ปัจจัย กำลังระดมข้าวของเครื่องใช้ ที่กำลังจะส่งให้ทหารหน้าแนวอยู่พอดีนะฮะ อ่ะต่อสายหาพี่พร นครพนม นะฮะพี่เขานัดผมไว้เวลาประมาณ 20 นาฬิกากับ 30 นาทีนะฮะอ่ะเดี๋ยวต่อสายไปคุยกับพี่พรนะฮะ ให้เพราะอยากให้ครับอยากให้ทุกคนโชคดี นะในขณะนี้ก็บรรยากาศนะที่นครพนมกำลังร่วมด้วยช่วยกัน ในการรับนะในส่วนของทานน้ำใจจากคนนครพนมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะระดม นะใน
ค่ะพี่โจ้
สวัสดีฮะรายการ SURINTV ครับพี่พร
ค่ะ
คือ
ค่ะพี่โจ้
เล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าพี่พรเนี่ยฝันเห็นช้าง3เชือก
ใช่
เป็นช้างเผือก2เชือกและเป็นช้างธรรมดา1เชือกตีเป็นตัวเลขเลยคือ192ใช่ไหมฮะ
ใช่มีความคิดว่าอยากซื้อ192
อยากจะซื้อ192ครับ
ใช่
ครับ
แล้วเมื่อวานมันเป็นวันพระน้อยเนาะพี่โจ้เมื่อวานพระแปดค่ำ
อ๋อฝันวันพระน้อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่พระแปดค่ำ
ครับ
ไม่เคยฝันแบบนี้อ่ะพี่
โอ้ไม่เคยฝันแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่
ฝันเห็นช้าง3เชือก เป็นช้างเผือก2เชือกเป็นช้างธรรมดา 1เชือกช่วยตี
อ๋อใช่ค่ะพี่โจ้
ตัวเลขมาหน่อยแต่พี่พรเขาได้มาแล้ว192แล้วคุณผู้ชมทางบ้านแสดงความคิดเห็นมาหน่อยนะครับ
พี่โจ้หนูน่ะจะบอกพี่โจ้ว่าหนูจะฝากฟาร์มไปหาพี่สุรี
ครับ เจ้เดี๋ยวให้เจ้ช่วยตีนะเดี๋ยวเจ้สุรีช่วยตีความฝัน
ใช่ บอกให้พี่สุรีบอกให้พี่สุรีว่าตีให้หน่อยอยากให้พี่สุรีตีให้พี่สุรีก็ตีเลขแม่นนะ
ได้ครับ นะ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่สุรีเขาตีความฝันให้
เพราะว่าดูจากทำนายฝันเขาก็ว่าดีนะพี่โจ้
อะไรนะฮะ
ดูจากหนังสือทำนายฝันหรือเข้าไปใน search ใน YouTube เขาบอกว่าดีถ้าฝันเห็นช้างอ่ะจะได้โชคลาภก้อนใหญ่เขาบอกนะ
โอ้โห ถ้ามาจริงนะพี่นะ192นะถือว่าสุดๆมากๆนะฮะ
ไม่รู้ความรู้สึกอยู่พี่อยู่ดีๆถ้าไม่มี192ก็ต้องเป็น29พี่โจ
โอ้โหถ้าไม่มี192ก็เป็น29นะคะ
ใช่แล้วอีกตัวนึงจะอะไรนี่ละพี่หนู เพิ่งกลับมาจากอันนี้ไปลงรายชื่อไงพี่กำลังเตรียมของส่งน้ำส่งเสบียงไปให้ทหารพี่
2992 นะฮะ ขอบคุณแทนคนชายแดนขอบคุณแทนทหารไทยด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มาม่ากาแฟ กระดาษทิชชู่เปียกแห้ง
ครับ
ขนมปี๊บอะไรพวกนี้เหมือนที่พี่โจ้ทำนั่นแหละแต่ว่าของหนูไม่เยอะขนาดนั้นหนู
ครับ
ไล่ตามแบบขอแรงช่วยนะถึงอย่างน้อยก็คนไทยด้วยกันนะพี่โจ้เนาะ
เอาทำที่ทำได้เอาทำที่ทำได้ครับ ครับได้ครับพี่ครับ
โอ้ยหนูนั่งร้องไห้ทุกวันหนูสงสารคนตายอ่ะพี่โจ้
แล้ว ตัวเลขของพี่พรเนี่ยเราส่งมาให้แล้วที่ เราออกอากาศไปแล้วที่โจ้ SURINTV เนาะ นะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขพี่พรเพราะว่าคนที่ตาม
ค่ะ
SURINTV เขาไม่รู้ นะฮะเดี๋ยวมาดูตัวเลขพี่พรหน่อยรอบนี้โอ้โหมั่นใจเหลือเกินนะฮะกับเลข5เนี่ยใครๆก็มั่นใจพี่พรก็มั่นใจเหลือเกินนะฮะดูตัวเลขพี่พรไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ดูตัวเลขนะพี่นะโอ้โห งวดนี้ให้9บนให้5ล่างเลยนะฮะ เนี่ยฮะตัวเลขพี่พรวางสายหรือยังเนี่ย
ยังค่ะยังพี่โจฟังพี่โจอยู่
ตัวเลขพี่พรอยู่หน้าจอนะชอบก็จัดขัดก็ผ่านอันนี้คือสูตรคำนวณ
ค่ะ แต่ว่าพี่โจแต่ล่างสูตรดับคือเลข4นะ
ครับ ล่าง4ดับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่มันจะดับอยู่หรือเปล่าต้องถามพี่สุรี
แต่ว่าให้5 4มาดับเจอเด่นต้องเอาเด่นไว้ก่อนนะฮะ
ใช่เพราะว่า4งวดนี้4ดับเลยเพราะว่าของหนูไม่4ไม่เกิดเลยพี่
ครับ
ไม่มี4เลย
ครับ
ค่ะ
โอเคฮะวันนี้ตัวเลขพี่พรทุกคนได้แล้วนะต้องขอบคุณพี่พรนะทำหน้าที่จิตอาสาต่อไป
ฝาก พี่โจ้ ฝากตีฝันให้หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวโทรหาพี่รีเลยหลังจากวางสายพี่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวค่อยเข้ามาดู
บอกพี่สุรีตีฝันพี่สุรีตีแม่นพี่สุรีเป็นคนที่ตีได้แล้วก็ตีหวยแม่นด้วย
ได้โหเหมือน ตีให้โจ้อะไรนะตีให้โจ้1 2 5มา3ตัวเลย
น่ะเห็นไหม
โอเคฮะขอบคุณ
อันนี้ตอนนั้นที่ว่าพี่โจ้ถูกหวยกับเขาน่ะนั่นแหละหนูก็เลยว่าหนูอยู่ดีหนูพี่โจ้ขนลุกอะแล้วตอนนี้น่ะมาเจอนี่พี่โจ้มาเจอเลขที่ปีกล้วย
ปีกล้วย
ลักษณะเหมือน27 25 29เหมือน25หรือ29เพราะว่าเลข5กับเลข9ถ้าเขียน หางแต่หนูมองว่าหนูว่าไม่25ก็29นะพี่โจ้
งวดนี้ใช่ไหม25หรือ29งวดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ในปีกล้วยนะในปีกล้วยนะพี่
ปีกล้วยเห็นเป็นเลขอะไรฮะ
ใช่มันเพิ่งออกมาเลยกล้วย ก็เรียกกล้วยตานีกล้วยตานี
กล้วยก็ 9แล้วกล้วยก็9แล้วอ่ะ
ใช่กล้วยตานีเพิ่งออกมาเลยเพิ่งออกอันนี้น่ะออกปีและก่อนที่มันจะสุดปีน่ะพี่มันจะมีอ้วนพรลืมถ่ายรูปแล้วให้
อืม อืม
FC ดู ที่ออกมาแล้วก็มีเลขคล้ายๆเลขสองแต่เลขห้าพี่โจ้ก็จะเป็นลักษณะเลขห้าไทยแล้วก็ลากยาวๆเป็นเก้าได้เป็นห้าได้อย่างนี้นะ
เออ อ๋อเป็นเลข2แล้วก็5ไทยแล้วก็ลากลงไปอาจจะเป็นเลข9 ไทยด้วยใช่ไหมฮะ
เออมันลักษณะเหมือนว่าห้าก็ได้หรือเก้าก็ได้อะพี่โจ้
5ก็ได้9ก็ได้ครับ
ใช่เพราะตอนนั้นเนี่ยออกอย่างนี้แหละแต่ว่าเลขมันออก87ล่างงวดนู้นนะเนาะ
โนดครับครับ
ออก 87นี่แหละ
ครับพี่อ่ะขอบคุณพี่พรมากๆครับขอบคุณเดี๋ยวผมจะได้
แต่งวดนี้น่ะเห็น ค่ะค่ะ
วางสายแล้วผมจะโทรหาพี่สุรีให้พี่สุรีช่วย ตีความฝันพี่ให้ได้เลย
ช่วยตีให้หน่อยบางทีเอาแม่นๆนะสามตัวตรงๆเลยจะได้มีตังค์ซื้อข้าว
อ่ะมีอะไรอยากจะฝากให้พี่สุรีฮะมีอะไรฝากบอกพี่สุรีบอกเลยฮะ
บอกพี่สุรีว่า ช่วยสร้างความฝันหน่อยจะได้ไปซื้อแผ่นดินไทยคือถ้าถูกสามตัวตรงนะพี่โจ้พรไปหาพี่โจ้เลยไปช่วยสมทบทุนเลย
<laughs> เนาะเดี๋
ไม่พี่โจ้ก็เสี่ยงเนาะมีแต่คนชมนะเนี่ยทุกคนที่นี่ยังไม่รู้จักพี่โจ้นะ
ยวพา อะไรนะคะ ครับ
พรเข้าไปเพจแล้วพรก็แชร์แชร์แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดูพรบอกว่าวันนั้นน่ะเราเอาน้ำไปให้นะ วิดตายทั้งคนให้ทั้งคนรับเลยออกมาไม่ทันไรแล้วบึ้มลงเลยอ่ะโอ้ย
นั่นแหละ ครับ
เพื่อนบอกว่าเสี่ยงมากแล้วเขายังกล้าไปเขากล้าไปคนคนนี้ช่วยแม้กระทั่งคนตายคนป่วยคนยัง
อืม
คนไม่ยังช่วยทุกอย่างเลยอ่ะทำทุกอย่างเลยอ่ะ
ครับ ครับพี่
แสดงว่าคนที่นี่เขาอ่ะพวกคนที่อยู่ในวัดนะเขายังบอกว่าโอ้ยสาธุให้พระคุ้มครองเด้อคุณบอกพระบอกคนไหนเด้อคนนั้น
ครับสาธุครับพี่ครับจ้า
ค่ะค่ะเอาถามพี่สุริยหน่อยนะพี่โจ้นะ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับพี่พรครับ
ค่ะค่ะ
อ่ะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมต่อสายไปหาเจ้าแม่เลย
ค่ะ
นะฮะอ่ะคอยดูเจ้าแม่นะฮะเจ้าแม่อาจจะติดซีรีส์ไหมเนี่ย เอาวันนี้วันอาทิตย์นะไม่มีเพื่อนบ้านนะวันนี้โทรสายต่อสาย ไปหาเจ้าแม่หน่อยนะฮะเจ้าแม่ช่วยตีความฝันให้หน่อยนะครับ นะเดี๋ยวหาพี่สุรีนะเดี๋ยวรอพี่สุรีรับสายนะ เดี๋ยวรู้ว่าตีความฝันแม่นเหมือนกันนะพี่สุรีตีให้ผม152มาแล้วนะโอ้โห3ตัวแตกเลยอะ อ่ะรอดูว่าเขาจะรับสายไหมฮะ เนาะ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
อ่ะ เดี๋ยวโทรหาพี่สุรีใหม่อีกรอบนะฮะนะ ช้าง3เชือกเป็นช้างเผือก2เชือกเป็นช้างธรรมดา1เชือกเอ๊ะจะตีเป็นเลขอะไรดี ใครมีข้อมูลใครมีความสามารถ ช่วย ตีมาเป็นตัวเลขหน่อยเถอะจะได้มีโชคมีลาภร่วมกัน นะฮะกำลังโทรหาพี่สุรีนะฮะ เดี๋ยวรอดูพี่สุรีเขาติดซีรีส์หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้นัดหมายนะฮะโทรไปสดๆนี่แหละ นะฮะเอ๊ะใครตีตัวเลขแม่นๆบ้าง นะจะได้ช่วยกันนะ พี่พ
คุณได้เข้าสู่ระบบฝาก
รเขาฝัน นะฮะเขาฝัน เอาทีนี้ผมต้องโทรหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผมแหละ นะ ผมโทรหาพระอาจารย์คำสิงห์เลยฮะ รองเจ้าคณะอำเภอปราสาทเลยฮะ เนาะให้พระเกจิอาจารย์ท่านตีความฝันให้เลย นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ หลวงปู่กำลังเดินทางด้วยนะครับ เดี๋ยวถามอาจารย์สดๆนะฮะ เนาะสดๆเลยนะฮะเดี๋ยวต่อสายหาเพราะอาจารย์เป็นคนกำหนดวัน เป็นคนกำหนดวันมงคลของแต่ละคนให้สายบุญ SURINTV
ว่า
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ว่าไง
รายการจาก SURINTV ครับอาจารย์ครับ
ว่าไงนะ
คือรายการ SURINTV ครับอาจารย์คือมีคนเขาฝากให้อาจารย์ช่วยตีความฝันให้หน่อยครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
คือฝันเห็นช้างเผือกเห็นช้างสามเชือกครับอาจารย์ฝันเห็นช้างสามเชือกเป็นช้างเผือกสองเชือกเป็นช้างธรรมดาหนึ่งเชือกครับอาจารย์ครับ
ช้าง เดี๋ยวจะมาเรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวเปิดลำโพงก่อน
อ่ะ
อ่ะ นะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะชื่อคุณพรนครพนมนะฮะเขาฝัน
อ๋อ ได้ได้ได้
ว่า ได้ขี่ช้างสามเชือกนะฮะ
สาม
เป็นช้างเผือกสองเชือกช้างธรรมดาหนึ่งเชือกครับอาจารย์
ได้ หนึ่ง เอา ให้มันจะมันเป็นตัวเลขบอก321เนาะ
321แหละฮะ
ใช่
อ๋อตีเป็นอาจารย์ตีง่ายเลยนะฮะ
ก็ตามจำนวนนะตามจำนวนที่เขาบอก
อ่ะ321เลยนะฮะโอ้โห
ใช่ใช่
อ่ะตีไป321ตอนนี้พระอาจารย์คำสิงห์กำลังเดินทางไปไหนนะฮะ
มาจากสุพรรณบุรี
โอ้โหเดินทางไกลเลยนะไปทำอะไรเนาะสุพรรณบุรี
ไป พุทธาภิเษก
อ๋อไปพุทธาภิเษกนะฮะ
วัดสมอลมวัดสมอลมพุทธมา
อ๋อครับครับ
เมืองทอง โอเคเอาตามภาพที่เห็นเลย 321 เลย
ได้ครับโมทนาสาธุครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ตามมีบุญเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ
สาธุเจริญพรโชคดีทุกท่าน
อ่ะโอเคนะฮะสดสดตีตามตัวเลขเลย นะฮะ321อ่ะฝันเห็นช้างอ่ะ สามเชือกก็สาม ช้างเผือกสองก็สอง ช้างธรรมดาหนึ่งก็หนึ่ง321ผู้ชายให้ซื้อขึ้น ผู้หญิงให้ซื้อลง อ่ะมันจะเป็นยังไง อ่ะผู้หญิง ถ้าผู้หญิงให้ซื้อลงใช่ไหม มันก็ตรงกับแม่ชีฝันใช่ไหม แม่ชีภาวนาพูดผิด320อันนี้ผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะ ยอหญิง อ่ะถ้าผู้ชายให้ซื้อขึ้น เป็น3 2 2ผู้ชาย เอ๊ะ ยังไง 3 2 2 3 หรือ 2 2 มาตัวเก่าตัวเดิมหรือเปล่า นะฮะ อ่ะวันนี้ ไม่ได้พูดถึงการคำนวณนะฮะ ความฝันล้วนๆ การนั่งภาวนา ทำสมาธิล้วนๆนะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ ผิดถูกอย่าดราม่าอย่าด่าอย่าว่ากันนะ วันนี้ที่สุดแล้วฮะ ที่นี่ SURINTV ขอทุกคนโชคดี ขอทุกคนมีความสุขลากันไป สวัสดีครับ